เผยสเปคกล้อง Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ยังใช้เซ็นเซอร์แทบไม่ต่างจาก เอส ยี่สิบสี่ Ultra คาดว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้แล้วครับ ซึ่งสเปคต่างๆก็เผยออกมาแทบครบแล้วครับ ล่าสุดก็เป็นเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องหลังของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่เผยออกมาครับ ซึ่งแทบจะไม่ต่างจาก Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เลยครับ ตามที่เผยออกมา Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่แทบจะเหมือนกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra รุ่นปัจจุบันแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักเซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL เอช พี ทู ความละเอียดสองร้อยล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม นิ้ว จุดหก ไมครอน ถึง สองจุดสี่ ไมครอน รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เซ็นเซอร์ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร และเลนส์ telephoto สาม เท่า เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดห้าสี่ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไมครอน รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และเลนส์ periscope ห้า เท่า เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าสี่ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หนึ่งส่วนสองจุดห้าสอง นิ้ว ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสี่ ไมครอน รูรับแสง เอฟ สามจุดสี่ ทางยาวโฟกัส หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนกล้องหน้าเซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL เอส ห้า เค สาม แอล ยู ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไมครอน รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ทางยาวโฟกัส ยี่สิบหก มิลลิเมตร ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะเหมือนกับมีแค่เลนส์ ultra wide ที่จะได้เซ็นเซอร์ ISOCELL เอส ห้า เค เจ เอ็น สาม หรือ เจ เอ็น สาม ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีขนาด optical หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าเจ็ด นิ้ว และพิกเซลแต่ละพิกเซลขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ไมครอน แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าตัวสเปคจะไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ก็พอมีลุ้นว่าจะได้เทคโนโลยี เอ แอล โอ พี หรือ All Lens on Prime ในการดีไซน์ของเลนส์ telephoto เพื่อให้ขนาดที่เล็กลงด้วยครับ